แล้วก็มีดาบเข้ามาเฮ้ยเจอคนพอดีเลยสัตว์มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเฮียมาแล้วไอสัตว์ แม่งย่องมาเลย ไอสัตว์มาแล้ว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  เจ้าช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยนะเจ้าเนี่ย มาแล้วมาแล้ว เจ้ามากี่ตัวหรอ ไอ้เหี้ยแล้วเซิร์ฟอย่างเน่าโคตรเบื่อเลยยิงบางทียิงไม่ลง บางทีดีเลย แต่วันนี้ไม่มีตัวหนืดยิงอย่างกากเซ็ง เออตัวหนืดขาดขาดลิงแม่งกัดไอ้เหี้ยเซ็งเลย เล่น DayZ ลำบากเลย เอาไอ้เหี้ยแม่งไปไหนวะอยู่หน้าป้อมรอพอแล้วเอ้ย โอ้ยเฮ้ยแม่งอยู่นู่นวะอยู่หน้าโรงจอดรถยิงยาก แม่งย่องย่องไอสัตว์แม่งคนรถทุกคันเลยเหี้ย ชีวิตนี้เจ้าจะย่องอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ ค่อยรอเซ็ตหยอเจ้าอยู่เด้อ Come on bro ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ น่าอยู่แถว หน้าป้อมยามแน่เลย เออตัวหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง ตอนแรกกะว่าจะไปนอนแล้ว ไม่เห็นแต่สะพายกระเป๋าน่าจะเป็นนักฟาร์มทั่วไปแต่ยังไม่เห็นเกาะยังไม่เห็นชุด เออ อยู่แถว เมื่อกี้เห็นล่าสุดอยู่ เนี่ยเนี่ย มาแล้วมาแล้ว ตายแอ เออ <laughs> ตายหาแล้ว ไปดูของหน่อยดิ โอ้โอ้โอ้ยเซิร์ฟกากโอ้โอ้ยเฮียเซิร์ฟกากโอ้โอ้โอ้ยเฮียตก ไอ้เฮียดูสภาพเซิร์ฟ นี่แหละไม่ค่อยอยากเล่นตอนเซิร์ฟแบบ ตอนเซิร์ฟไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่สี่ไม่เล่นอย่างงี้ไอ้เหี้ยแม่งหมอบเขาเรียกว่าอะไรอะคานมาเลย เฮ้ยมีระเบิดเว้ยมีโมซิน กับ เวลก้า เออ เอ้ยตัวนี้มีประโยชน์ว่ะ โหยเหี้ยกระสุน เอ็ม สี่ เพียบ กระสุนเพียบ ไอ้ตัวนี้ถือว่ามีประ มีประโยชน์อยู่พี่ อะไรพี่ เครื่องซัก เครื่องซักผ้านะ บนเขานะ อ๋อ <laughs> วิญญาณลายอาฆาต อยู่ไหนวะพี่ โอเค โอเคโอเคนี่ไงตาฝาดของแท้เปล่าพี่ มันมาอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเออมันวิ่งมันไม่ไม่มันวิ่งโฉบนี่ฮะ แล้วพี่อยู่ไหน เออรอรออย่างนั้นให้มันเข้ามาชาร์จให้มันเข้ามาชาร์จผมอยู่ เอ่อ หน้าบ้านไม่มีผมอยู่บน tower อะ อยู่อยู่อยู่ป้อมเราพอแล้ว กิลลี่ด้วยกิลลี่ด้วยกิลลี่ด้วยเฮียเกือบยิงเกือบยิงได้แล้วเกือบยิงได้เฮ้ย เกาะเหลืองแปลงผัก พี่ยิงเรียกมาดิยิงเรียกมาดิ แปลงผักแปลงผัก เฮ้ยเกือบยิงได้แล้วเมื่อกี้สัตว์เอ้ยแม่งขยับ มาแล้วมาแล้ว อ่าถ้าไอเนี่ยคอนเทนเนอร์คู่ อีกนิดนึงโหเฮ้ยแม่งไม่ขยับมาว่ะ คอนเทนเนอร์คู่คอนเทนเนอร์คู่ มันอยู่คอนเทนเนอร์คู่ ไอไอตรงไอตรง tower ขึ้นขึ้นหอเขียวว่ามันจะมีพุ่มพุ่มหนึ่งอะ ที่พี่ชอบกระโดดไปตีผีกันอะเออมันอยู่ตรงนั้นแหละ มันหมอบอยู่มันมันหมอบอยู่มันหมอบอยู่มันใส่ ghillie ไง ไอสัตว์อีกนิดเดียวแม่งโผล่หัวมาแล้วก็ขุบเข้าไป เออไม่มีตอนนี้มันหมอบลงรถใหญ่ อ่าไอ้ยไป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 ลงลงลงเรื่อยเลยละมันไปลงเรื่อยไอ้ลงไอ้ลงลงซ่อมรถเล็กแล้วที่พี่ตู่สร้างบ้านกันอะ เออเห็นพี่แล้ว พี่อยู่ใต้ตีนผมเอง เอ้ย ไม่น่าเห็นว่ะมันมันอยู่ มันอยู่แถวๆหลังรถไอ้ ไอ้ลง เฮ้ยมันขยับแล้วขยับแล้วไปคุกแล้วคุกคุกคุก อยู่คุกอยู่คุก เฮ้ยอยู่ข้างนอกคุกกันเรียบคุกอยู่อะ เฮ้ยมันเหมือนเหมือนมันเห็นพี่ว่ะ มันตามพี่มามันตามพี่มา เฮ้ยผมไม่มีมุมยิงว่ะ ผมไม่เห็นมันแล้ว มันเมื่อกี้มันวิ่งมาทางตรงที่พี่วิ่งมา เหี้ย มองลำบากลำบากไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมามันมาตรงข้างๆพี่แล้วไอ้ตรงทางที่พี่วิ่งมาเลย ผมมองผมยิงไม่ได้แล้วนะ ผมอยู่บน tower อะ tower ลงรถใหญ่อะ เฮ้ยยังไม่โดน มันเข้าไปในออฟฟิศแล้ว มันอยู่แถวๆออฟฟิศอะ ที่ยิงไม่โดนว่ะ สัตว์เอ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ เห็นแล้วเห็นแล้วหลังคุกหลังคุก มันหนีละ หลังอ่าไปทางโรงไฟฟ้าแล้วมั้งออกไปแล้วมั้งน่ะ ไม่เห็นแล้วไอ้ตรง อะไรวะ เอาเห็นพี่ละ อะไรวะ แม่งโคตรตุ๊ดเลยเฮีย อุ้ย เชยไม่เห็นมุมยิงมันอีก เฮ้ยโดนโดนโดน มันมันน็อกมันน็อกน็อกตรงพี่เลย <laughs> ฆ่ามัน เออฆ่ามัน มันยังไม่ตายเหรอ่ะ <laughs> ไอ้ควายไอ้ชายนิดน่าไม่ไม่น่าใช่ตัวเดียวปะ อ้าวเรียบร้อยเป็น เออ <laughs> เป็นไงล่ะไอ้ชายนิดศูนย์ศูนย์สอง เรียบร้อยมาละกอ อยู่ไหน ไหนวะ เฮ้ยไปนู่นละ ไปในเมือง น่าจะตายน่าจะตายนะ ในเมือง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 อะ วิ่งไปในเมืองข้าง ไม่ตายเหรอวะ อะไรวะก็ยิงโดน อ๋อมันอยู่ในบ้านแล้วเห็นในในบ้านไอ้ข้างๆบ้านเขียวอะ เห็นซอมบี้มันวิ่งรอบบ้านอยู่ น่าจะเป็นไอ้ชายนิดตัวเต็มมาหรือมั้งดูทรงแล้วเนี่ยมันกำลังย่องมาเลยเหรอแซกตอนแรกอะ มันกำลังจะย่องไปหน้าหน้าออฟฟิศใช่ไหม กูว่าน่าจะเจ็บอะ โดนแรงกระแทกอะ หนีไปแล้วเชื่อดิ เออนี่ เอ็ม เจ็ดเก้าเป็นที่อะไรเมื่อกี้กูว่ากูก็ยิงข้างๆนะคุณว่ามันจะเจ็บ นั่นน่ะสิ มันชื่ออันนี้ป่ะ Connect to Lover อะไรนี่ป่ะพี่ To Now เราก็ตุกตอนช่วงนี้ เออ อ๋อ เออเห็นอะไรอะไรอยู่หลังบ้านอะ เอ้ยห้าวเหลือเกินแซกเอา เอ็ม เจ็ดเก้าให้ตายนะ โอเคพี่เห็นแล้ว ไอ้เหี้ยพอเข้า ที่พอเข้า scope ปุ๊บดำมืดเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยมันยืนอยู่นิ่งๆเลยน่ะ อืมยืน ไอ้สัตว์เมื่อกี้แม่งยืนอยู่ แม่งยืนอยู่นิ่งๆเลยเหี้ยเอ้ย โดนโดนโดน ไม่ น่าจะน็อก เออยิงไปทางนั้นแหละ น่าจะน็อกเพราะกูมองไม่เห็นแล้วมันมันล้ม ล้มลงไปทับอ่ะ เออยิงไปทางนั้นแหละสวย แต่ยังไงก็น็อกแน่นอนเลือดกระฉูดอ่ะ เออโหไอ้เหี้ยแซกมีเป็นร้อยลูกพี่ ไอ้เหี้ยยิงกันไม่ยิงไม่ตี <coughs> ยังไม่เห็นลุกเลยว่ะ ไอ้เหี้ย ติดอย่างเดียวเลยนะแม่งมืดเมื่อกี้ไอ้สัตว์ ถอดไนท์ปุ๊บเล็งปุ๊บมืดปั๊บ ยังไม่ลุก แต่ผมมั่นใจว่ายิงโดนล้านเปอร์เซ็นต์ เริ่มผีเริ่มกระจายตัวแล้ว เออไม่ติดออกก็รอผีกระจายตัวพวกมันละ โอเค ไม่มีไม่มีเมื่อกี้มันบั๊กเห็น ไม่เห็นแม่งออกมาเลยสัตว์ เออแต่ซอมบี้ตายหน้าประตูอะหน้าประตูมันก็ว่าอยู่มันอยู่ๆเข้ามาซอมบี้วิ่ง โอเค น่าจะห้องน้ำแน่เลย เอ้ยเฮ้ยไม่ทันว่ะ น็อกน็อกน็อกเฮ้ย น่าจะตายแล้ว ป้อมรอปภป้อมรอปภ อัดไปทั้งสี่นัดอะไอ้เหี้ยยิงโดนตีนไอ้สัตว์ ตายแล้วตายแล้ว หืม สี่นัดอะ มึงว่าไม่ตายเหรอ ไม่รู้อ่ะกูดูไม่เป็น โอเค ว่าจะลงมาอยู่อยู่ ยิงแม่งให้หมดเลยซอมบี้ เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยยิงไม่โดนเลย ตายดิแซกจะเป็นเหลือไอ้เหี้ยอะไรอะ เกาะเหลืองด้วยไอเวน ไม่ไม่มี เอ็ม สิบหก ระเบิดอันหนึ่ง เออนั่นเดี๋ย เอาอะไรอีกดีวะ เสียงใครวิ่งวะ โอเค เอ็ม สิบหก เอาแค่แม็กก็พอแล้วมั้ง โยนปืนทิ้งกัน โอเค แล้วบ้านเหลืองค่าทำไมอ๋อโอเค โอเค เออเช็ค เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก่อนลูกอะไรวะ อ๋อมันไปทางบ้านพี่กันเหรอ มีลูกทองปะล่ะ ไอ้ tower เหรอ อ๋อเฮ้ยผีแบ็คที่ใต้ตีน เห็นละเห็นละ เออ โดนปะ ตายคู่ไม่ใช่เหรอ ตายคู่ เออ ศพคน เฮ้ยศพผีว่ะ ตัวนึงอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ตายคู่ตายคู่ตายคู่ มันนอนแอ้งแมงอยู่เนี่ย <laughs> ดูดิ มันคงงงเอ้าเป็นไรวะ ไม่มีเหี้ยอะไรมีเนื้อ ตายสองตายสอง อีกตัวหนึ่งหมวกแม่มดอยู่นี่ไม่มีเหี้ยอะไรมีลูกซองกับสปอตเตอร์คนละกระบอก แล้วก็เนื้อ เอายาปะ แม่ถือของอ่ะ โอเค Scribble Uptake ศูนย์ถ้าสมมติว่าไอ้ถ้าถ้าพวกมันรู้อย่างเงี้ยแสดงว่ามันรู้ชื่อเรากันนะ มันถึงเข้ามากันอะ เดี๋ยวจะวิ่งไปหน้าคุก จะเข้าไปในคุก ไม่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 อยู่โรงไฟฟ้า เอาอะไร โอเคกำลังวิ่งไปนู เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้าเหี้ย ตายตายตายไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้แท็กเก็บยิงกูตาย เกือบไอ้สัตว์ ใช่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 สคริปต์สคริปต์ของเต็มเลย เออเหี้ยเกือบโดนกูไอ้สัตว์ โดนโดนโดน น่าจะมีอีกนะ แสดงว่ามันเห็นมึงอะดิ เออแสดงว่าฟังเสียงดีมากเลย กินยาเหลืองกัน กูอยู่ตรงคูน้ำนะ เบาๆเออ อีกตัวหนึ่งอะเหรอ เปลี่ยนตัวเปล่า เฮ้ย ไปไปดูของมันนะ เอ็ม เจ็ดสิบ เหี้ยของเพียบเลยสัตว์ กูทำพินัยกรรมกันดีวะ ไม่ไม่ไม่เพราะตอนแรกพี่อยู่เฉยๆไง เอออีกตัวหนึ่งออกไปยังอ่ะ ลายโยแหละ เออ ไม่ค่อยได้ยินคนนานไม่ค่อยถนัดเลย